เฮนเทียส เริ่มจากพูด sorry ต้องการโอกาสนี้แค่บอกว่า sorry พูดขอโทษด้วยใจนี้ จะเปิดหนทางนำไป ต่อให้ยากจนเกินอภัย แค่เพียงเริ่มบอกเธอเสียใจ ใครจะอภัยให้ฉันคนต่ำช้า ไม่คู่ค่าการยกโทษ ให้ค่า ใหญ่เราไม่ฆ่ามัน ยิงมันให้เลือดโชกช้ำ เป็นทางเลือกที่เธอต้องเอา
เราต้องทำ
แต่ใครไม่เคยพลาดเหมือนอย่างเขา แค่เริ่มพูด sorry sorry จากเบื้องลึกพูดออกไป บอกว่า sorry จากใจสุดๆ sorry มันจะเริ่มค้นหาให้ใหม่
ก็
อาจจะต้องเป็นเวลา
บาป
บาปชั่วช้าจะเลือนจะหาย ให้ความเสียใจค่อยเริ่มนำไป เริ่มจากพูด sorry ฉันเกลียดเพลงนี้ ทำไมนายอ่อนแอจัง ไม่ใช่เด็กดื้อแล้ว